สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเนาะ เชิญแซ่บเลยค่ะพี่น้อง อาหารหลายอย่างหลายแนว มีปลาหมึก มีอันข้าวผัด มีผัดไทยเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็สิมาถ่ายหลายบ่ได้ ข้อยบ่ทันได้เก่งอยู่ You want more, honey?
No.
มาเด้อ กินนำกัน มันก็แซ่บอยู่เด้อล่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง กินมันคาจานใหญ่นี่ล่ะเนาะพี่น้องเนาะ กินนำกันมา อย่าสองตายาย บ่มีหยังสิเฮ็ด อยากออกข้างนอก ลางมื้อขี้คร้านเฮ็ดก็บ่เฮ็ด ข้าวผัดก็มีพี่น้อง เจ้าของร้านว่าสิกินหมดบ่ บ่เบิดก็ห่อตั๊ว บ่หมดก็ห่อ ห่อ แซ่บอยู่พี่น้อง เอาอันพริกใส่ลงมานะ พริกใส่ ร้านอาหารนี่แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง ข้อยมากินสองเทื่อสามเทื่อแล้วเด้ กินแบบธรรมดาบ้านเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องไปลีลงลีลาหยังหลายอะ กินแบบ กินแบบบ้านนอกเข้ากรุงอะนะพี่น้องเนาะ มันจั่งแซ่บ ว่าแต่สิมา จับนั่นจับนี่ ตะเกียบอีแม่ให้มา ตะเกียบ โอ้ย ฮ้อน แซ่บพี่น้อง กุ้งมันตัวใหญ่ มันเข้าปากมันก็เว้าบ่ได้ ตัวใหญ่หลาย จนได้กัดสองเทื่อ อาหารอยู่บ้านเนาะ นะ ถามกับสวามีข้อย หลายอย่างหลายแนว เฮามันเฮ็ดตะเกียบเป็นเนาะพี่น้องอะ ง่ายๆ กินตะเกียบเป็น ผัดกุ้งพี่น้อง ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งเด้อ ข้อยต้องใส่พริกน้ำปลา เป็นไง
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
กินอาหารไทย
สวีท บริการสามีค่ะ ข่อยก็ไปไงสั่งกระเทียมสั่งหน่อยบ่เป็น
ถ้าไปซื้อ
ฮะ
ถ้าไปซื้อไอ้นั่นลอตเตอรี่ ลอต
รถโต ปฏิโตก เฮ็ดจั่งใดล่ะ รวยแล้วรวยอีกบ่
เออ เรื่อย มันดี
บ่ต้องได้เฮ็ดเวียกเนาะ
บ่เฮ็ดเวียกนอนอยู่ซื่อๆ เจ็บป่วยได้บัด
จักสิได้ใช้บ่ได้ใช้วะ
อายุหลายๆ ก็บ่ได้เฮ็ดงาน ลุกโอยนั่งก็โอย
บ่ว่าแล้ว
เขาก็บอกให้เราก็เรียนแซงแซงอยู่ขา เขาพูด 50 ต้น นอนอยู่ซื่อๆ บ่ได้ปวดเลย ไปสอบ
พอก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ส่ำนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ